ทุกคนรู้ไหม มันมีทักษะอีปิคใหม่อ่ะที่ถูกเพิ่มเข้ามา คือเราอ่ะก็ไปไปเจอยอช่อง YouTube อ่ะ ก็งงอยู่ว่า เอ๊ะ ทักษะอีปิคตัวตัวนี้มันมีด้วยเหรอ จนเราก็ได้เข้าเกมมา อ่า ของลูกเรือจะมีทั้งหมดสี่ตัว ตัวแฝงอ่ะจะมีอยู่สอง แล้วก็ตัวกลางอีกสอง เริ่มต้นจากวิศวกรเลย
การทำนายนั่นมันไร้ประโยชน์ ถ้าเทียบกับความเชี่ยวชาญของฉันน่ะ
ความสามารถแรกอ่ะ เมื่ออัปเกรดอ่ะ เอ่อ ใช้ หกสิบห้า เหรียญจะเป็นขั้นหนึ่งและขั้นสองอ่ะ ใช้ หนึ่งร้อย เหรียญในการอัปเกรดความสามารถใดความสามารถหนึ่งที่มีอยู่ อันแรกอ่ะคือการต่อสู้ไม่มีวันสิ้นสุด สามารถแก้ไขภารกิจฉุกเฉินได้อ่ะหลังความตาย คือเราตายไปแล้วอ่ะเราสามารถซ่อมได้ เป็นความสามารถที่ถือว่าดีเลย ตอนที่เราตายแล้วอ่ะ เหลือลูกเรือสองตัวแฝงหนึ่งเนี้ย จะทำให้พลิกเกมได้ โดยที่วิศวกรไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ แต่ก็อย่าออกเกมแล้วกันนะ รอ รอซ่อมให้ลูกเรือหน่อย ความสามารถที่สอง อันแรกคือเพิ่มจำนวนการซ่อมแซมหนึ่งครั้ง ก็คิดว่าดีนะ เพราะว่า เอ่อ เวลาที่เราตายไปแล้วอ่ะ เราจะได้ช่วยซ่อม ความสามารถที่สองอ่ะ จะสามารถอยู่ในท่อได้ถาวร แล้วก็ไม่มีคูลดาวน์ด้วย โดดได้เหมือนตัวแฝง หรือแบบนักสะกดจิตเลย อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แล้วแต่ว่าใครจะไปปรับเทคนิคการเล่น ตัวละครที่สองของฝ่ายลูกเรือก่อนนะ รู้ไหมเป็นตัวอะไร ใช่ ผู้ทำนาย
ทั้งหมดอยู่ในการ์ดแล้ว โชคชะตาและพรหมลิขิต
โหดมากเลย เพราะว่าความสามารถแรกอ่ะ มันจะเป็นการทำนายเหลือสามวินาที ซึ่ง อ่า บทบาทผู้เชี่ยวชาญอ่ะ คูลดาวน์จะแค่สิบห้าวินาที
ดวงดาวจะนำทางเราไป
เพื่อเพื่อทำนายอ่ะ แล้วรวมกันอ่ะ มันจะเป็นแค่สิบแปดวินาทีเอง เราก็สามารถรู้บทบาทของคนนั้นได้แล้ว แล้วเอาไปคอมโบกับพวกนี้ได้ด้วย แบบลดเวลาคูลดาวน์เริ่มต้นสำหรับคำทำนายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นอีกความสามารถหนึ่งคือจำนวนคำทำนายจะเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้ง แบบจาก อ่า ทำนายได้สามครั้งก็จะเป็นสี่ครั้ง ได้สี่คนอ่ะ แล้วทำนายแค่สามวิอ่ะ น่าจะโกงมากเลยแหละ แล้วแต่ใครจะเอาไปปรับเล่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราแบบอยากให้ได้มากๆเลยอ่ะ ก็คือผู้พิทักษ์
สิ่งนี้สามารถปกป้องคุณได้
แล้วก็ได้มา เราเคยแจ้ง แจ้งกับ จี เอ็ม ไปด้วย ว่าอยากให้บัฟอะไรมา เขาไม่ได้บัฟนะ แต่ว่าเขาเอาทักษะอีปิกมาให้ จะเป็นการ อ่า มันอนุรักษ์ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นพิทักษ์อะ สามารถใช้โล่ให้กับตัวเองได้เมื่อไม่มีผู้เล่นคนอื่นอยู่ น่าจะเป็นการที่แบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้ใครอ่ะ สามารถกดโล่ได้อ่ะ อันนี้ถือว่าดีมาก สมมุติโดนใครฆ่า หรือโดนหมอผีอ่ะ คือไม่ตาย แล้วโล่อะมันไม่ใช่ ไม่ใช่ทหารผ่านศึก ไม่ใช่ผู้อยู่รอด หรือว่าไม่ใช่ ซามูไรนะ คือมันเป็นผู้พิทักษ์ โล่มันอยู่แบบถาวร นอกจากโดนโจมตีอ่ะ มันจะหาย โกงมากเลยอันเนี้ย ถือว่าดี เอาไปคอมโบได้ดีมากๆอ่ะ สองอันเนี้ย แล้วแต่จะเลือกใช้ อันแรกอ่ะ คือโล่สามารถทนต่อการโจมตีได้เพิ่มเติมหนึ่งครั้ง ภายในสิบวินาทีหลังจากใช้ น่าจะแบบว่าคนคนนั้นอ่ะ เมื่อโดนโจมตีอ่ะ โล่แตกไปแล้วอ่ะ หลังจากอีกสิบวินาทีโล่น่าจะกลับคืนมา ตามความเข้าใจนะ อีกอันนึงอ่ะ จำนวนใช้โล่เพิ่มขึ้นสองครั้ง สองครั้งเหรอ เพิ่มขึ้นเป็นสองครั้งหรือเพิ่มขึ้นสอง เพราะถ้าเพิ่มขึ้นสองอ่ะ มันจะหนึ่งบวกสองมันจะเป็นสามไง หรือว่าถ้าเพิ่ม เพิ่มขึ้นเป็นสองครั้งอ่ะ แปลว่าเราอ่ะใช้ให้กับตัวเองหนึ่ง แล้วก็ใช้ให้กับเพื่อนอีกหนึ่งได้ อันเนี้ยน่าสนใจ อันเนี้ยแหละที่เราคิดว่าจะลองรีวิวเล่นอ่ะ เพราะมัน อ่า เราชอบผู้พิทักษ์อยู่แล้ว ตอนแรกอ่ะ มัน มันไม่ได้เก่งมากเลยอ่ะ คือเอาโล่ให้คนอื่นแล้วมันแบบตัวเองตายอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเก่งขึ้นเยอะเลย แล้วก็สำหรับลูกเรือตัวสุดท้าย รู้ไหมว่าเป็นตัวอะไร ไม่ใช่บทบาทใหม่ <laughs> แฮกเกอร์ ใช่
เครื่องจักรจะไม่มีทางโกหกเราเด็ดขาด
คือแฮกเกอร์ ความสามารถแรกอ่ะ น่าสนใจ เพราะว่ามันจะมีทักษะเพิ่มขึ้นมาเป็นช่อง skill อ่ะ เป็นแท็บเล็ต คล้ายๆเครื่องวัดชีพจรกับไอ้ที่ดูได้ว่าใครอยู่ตรงไหนของ map อ่ะ ตรงห้องควบคุมหลักอ่ะ แบบนั้นเลย ก็ความสามารถเสริมมันจะเป็นระยะเวลาของทักษะเพิ่มขึ้น สามสิบ วินาที ยี่สิบ เป็น สามสิบ ถือว่าดีอยู่ แล้วแต่ แต่เนี้ย ดูตำแหน่งแบบ real time ของลูกเรือได้ อะ ของลูกเรือในห้องควบคุมหลักเหรอ ดูตำแหน่ง real time ของลูกเรือแต่ละคนในห้องควบคุมหลัก อ่า ไม่แน่ใจว่า น่าอาจจะได้แค่ห้องควบคุมหลัก real time ก็คือคนเดินอ่ะ จากแบบ อ่า บนสุดห้องมาล่าง น่าจะแบบขยับอ่ะ น่าจะแบบนั้น แต่เขาบอกแค่ห้องควบคุมหลักอ่ะ เราไม่แน่ใจนะ ต้องดูอีกที แต่เนี้ยถือว่าดี ต่อมาจะเป็นของตัวแฝง ตัวแรกอ่ะ ก็คือ spy
อุ๊บ
ใช่ spy
สายเกินไปแล้วที่จะคิดออกตอนนี้
น่าสนใจมาก อ่า ความสามารถเรายังไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ ยังงงๆอยู่ ความสามารถแรกคือสามารถดูดซับสีของผู้เล่นได้ เอ่อ คือยังไงเหรอ เพราะปกติอ่ะมันจะเป็นการเอา ดี เอ็น เอ คนอื่นมา เป็นการคลิกตอนเริ่มเกมอ่ะ ถ้าทุกคนลองเล่นแล้วอ่ะ คลิกปุ๊บเราก็จะสามารถกดแปลงร่างเป็นสีนั้นได้ แต่ว่าอันเนี้ยเรายังไม่แน่ใจ อาจจะเป็นการแบบว่าไม่ต้องไปคลิก อาจจะเป็นการเลือกได้เลยอ่ะ เราก็ไม่แน่ใจนะ ไอความสามารถเสริมอ่ะ อันแรกเลยจะเป็นเวลาปลอมตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบ วิ เราค่อนข้างแนะนำนะ เพราะว่ามันนานนานมากอ่ะ คือหนีแบบชิวๆเลยอ่ะ คนโหวตศพอะไรกันก่อนอ่ะ หรือไม่เราปิดประตูหนีไปก่อนได้อ่ะ แบบชิวๆเลย อีกอันนึงอ่ะ คูลดาวน์ปลอมตัวลดลงเหลือ สิบ วิ ก็แปลงร่างได้ทุก สิบ วิอ่ะ แบบนั้นเลย แล้วแต่ว่าจะใครจะปรับใช้นะ แล้วก็ตัวถัดไป นั่นก็คือ ใช่ นักล่าค่าหัวของเรา
Last person who compared my side to a farming tool
จะบัฟอีกเหรอ
has already become a fertilizer himself.
ล่าสุดคือ คือปาดลูกเรือหมดทั้งยานแล้วอ่ะ ล่าสุดอ่ะ บอกให้ ทักษะใหม่อ่ะ คือชื่อของทักษะคือคำว่าเป้าหมาย อ่า เป็นการสามารถใช้ได้สามครั้ง refresh เป้าหมายค่าหัว ก็คือ สมมุติว่าเราล็อกของตัวสีแดงไว้อยู่ แล้วสีตัวสีแดงอ่ะ อยู่ไกลมาก แล้วหรือไม่ก็อยู่ในกลุ่มคนเนี้ย เราต้องการจะเปลี่ยนเป้าหมายในทันที เราสามารถกด skill เนี้ย มันจะมี skill น่าจะมี มีให้กดอยู่อ่ะ กดชึบ กดไปแล้วอ่ะ เราจะ น่า น่าจะเปลี่ยนจากแบบสมมติสีแดงอาจจะถูกสุ่ม หรือไม่ก็อาจจะไปอยู่ตัวใกล้สุดก็ได้ ไม่แน่ใจ แต่ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นอะ เท่ากับลูกเรือ ลูกเรือคือแบบ โห ทำนายผู้พิทักษ์เงี้ย โดยความสามารถเสริมอะก็คือ cooldown ทักษะเป้าหมายลดลงเหลือ ยี่สิบห้า วิ คิดว่าน่าจะนานกว่า ยี่สิบห้า วิ ฉะนั้นก็ความเก่งของมันมันก็จะไม่ได้มากขนาดนั้น เป็นเหมือนตัวช่วยเสริมอะ
Hey, wake up.
เพื่อให้เล่นง่ายขึ้น
Go walk my dog if you have nothing else to do.
เอ๊ะ skin นี้มันบ่นได้ เอ้ยช่างมันเถอะ <laughs> อ่า ก็นั่นแหละ ทักษะเนี้ย เมื่ออัพอันนี้มาแล้วจะเหลือ ยี่สิบห้า วิ ค่าแค่ สาม วิเอง อันนี้ตั้ง ยี่สิบห้า อาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้น แต่ก็แล้วแต่ มันอาจจะใช้ได้ อันเนี้ยจาก สาม ครั้งมันจะเป็นไม่จำกัด แต่มันก็อาจจะนานหน่อย คิดว่าแบบเนี้ยดีแล้วแหละ ยี่สิบห้า วิอ่ะ ถ้าอยากอัพนะ สำหรับคนที่แบบชอบเล่นแบบนักล่าค่าหัวเงี้ย
ไม่มีใครบริสุทธิ์
แล้วแต่
My enemy's blood flows.
ต่อไปอ่ะ ตัวกลาง <laughs> เอามาอีกสองตัว คือตัวกลางมีแค่สิบเอ็ดอ่ะ ก็จะเอามาเพิ่มอีกสอง ตัวแรกอ่ะก็คือ โจ๊กเกอร์
อะไรล่ะ เป็นตลกตัวจริง
ตอนแรกก็โหวตแพ้กันหมดจานอยู่แล้วตอนนี้มีทักษะ epic มาอีก โดยความสามารถมันก็คือ เมื่อมีคนถูกกำจัดอะ โจ๊กเกอร์จะได้รับลูกศรอะเหมือนหมอเลยสามวินาทีอะ ก็คือมีคนตายปุ๊บลูกศรอะมันจะชี้ไปตรงศพแล้วก็กระพริบประมาณสามวิ แล้วก็อันเนี้ย skill เสริมลูกศรอะเป็นสิบวิอะคล้ายๆหมอที่อัพแบบสิบวิอะน่าจะแบบนั้น เราเราไม่เคยลองอัพอะ ลูกศรอะน่าจะชี้สิบวินั่นแหละ อ่า น่าจะเพื่อหาศพให้เจอแต่เราคิดว่าอันนี้ดีกว่า เพราะว่า สามวิก็เพียงพอแล้วเหมือนหมออะอันเนี้ยคือในระหว่างการประชุมอะถ้าคะแนนโหวตเสมออะ เราจะถูกโหวตออก สมมุตินะ มีคนโหวตสีแดงสี่คน แล้วก็โหวตเราสี่คน ปกติอะคือโหวตเสมอ แต่เนี้ย อ่า เราจะถูกโหวตออกอะ เหมือนเหมือนมีโหวตเพิ่มขึ้นหนึ่งอันอะตามตามรูปสัญลักษณ์ skill เลยอะเพิ่มโอกาสชนะได้ ไอไอลูกศรชี้ไปตรงศพเนี่ย โอ้โห ป่วนมากเลย เห็นในคลิปคนต่างชาติเขาเล่นอะ แบบว่าไปยืนอยู่ตรงศพนะแล้วทำเป็นมุดท่อเดินหนีเงี้ย คือแบบ โห ลูกเรือโหวตกันช่ำๆเลย ไอความสามารถเนี้ยไม่ต้องใช้เลยจริงๆ อัพมาแค่แบบ เนี่ย ให้ขึ้นเวลยี่สิบก็พอ ตัวต่อมารู้ไหมตัวอะไร ตัวป่วนของเราที่แบบอยู่กับเกมมาตั้งนานแล้ว นักสะกดจิต
บางทีฉันอาจจะปลูกอะไรบางอย่างในหัวคุณก็ได้
จอมตะกะตัวแฝงลูกเรือต้องกุมขมับเมื่อมีนักสะกดจิตอยู่ ความสามารถแรกอ่ะ ก็คือเมื่อเราอ่า สะกดจิตคนหนึ่งแล้ว สมมุติสะกดจิตสีแดง แล้วเราอ่ะถูกโหวตออกหรือโดนฆ่าจากตัวแฝงหรือกินหรืออะไรก็ได้อ่ะตายแล้วอ่ะ อ่าเมื่อผู้รับใช้อ่ะ เขาไปฆ่าใครก็ได้อ่ะสองคน เขาบอกว่าเราจะฟื้นคืนชีพมานะ ไม่แน่ใจจะมาสิงศพคงไม่ใช่หรอก น่าจะมาเกิดตรง จุดที่โดนฆ่าฆ่าศพที่สองน่าจะแบบนั้น แต่ก็นั่นแหละ เพราะมัน cooldown ตั้งสามสิบห้าวิ อ่า ความสามารถเสริมอันแรกอ่ะก็คือ อ่า นั่นแหละ การรับสมัครจะมีผลทันทีอ่ะ คล้ายๆตอนก่อนโดน nerf อ่ะ มันสามารถสะกดจิตได้ทันทีเนี่ย เห็นไหมคลิกเดียวแบบนี้เลย แล้วคนนั้นก็จะเป็นผู้รับใช้นั่นแหละ อ่า อันเนี้ยยังไม่ค่อยโกงเท่าไหร่กับอันเนี้ยน่าสนใจ เพราะว่า cooldown โจมตีจะเหลือเท่าตัวแฝง ปกติอ่ะสามสิบห้าวิมันนาน พอเหลือยี่สิบห้าวิอ่ะ ความเก่งอ่ะ คือเกือบเท่าแล้วอ่ะ แค่ไม่มีการทำลายอ่ะ ปิดประตู ปิดปฏิกรณ์ไม่มี แต่เนี้ยคือเก่งแล้วอ่ะ คืนชีพได้ด้วยอ่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะ สำหรับที่เราอ่ะ เช็คมาหลายรอบแล้วอ่ะ เราดูแล้วอ่ะ ตัวอื่นอ่ะ ไม่น่ามีแล้วแหละ มีมีแค่เนี้ย ลูกเรือสี่ตัว ตัวแฝงสองตัว แล้วก็ตัวกลางอีกสองตัว ที่ว่าได้ทักษะ epic ใหม่ ที่เกมเพิ่มเข้ามาโดยที่แบบ เราก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ ตกใจมากเลย สำหรับคนที่ยังไม่รู้มันจะมีทักษะ epic อะที่เขาเพิ่มมา ตั้งแต่แรกแล้วตั้งนานแล้วเป็นเดือนอะ ให้ดูทีละตัวนะ จะเป็น ในอำเภอตัวแรกอะ
My plan now to revenge? My revenge will never end.
อ่ะให้ดูคร่าวๆนะ
I'll exile all of them until death stops me again.
โอกาส มีนายอำเภอมีหมอ
ฉันจะจับตาดูคุณอยู่
หมอเนี่ยเราก็เน้นอัพเนี่ยขยายเวลาไม่ให้รายงานศพอันเนี้ยเหมือนใช้ได้นะตอนที่เจอโจ๊กเกอร์วิญญาณเนี้ยที่เขาจะโหวตศพอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่สนใจอะไรละ แล้วก็มีเจ้าเวลาเนี่ยถือว่าเก่งมาก
เวลาเป็นเส้นตรงสำหรับมิติต่ำเท่านั้น
มันจะมีโล่อันเนี้ยคือดีสุดแล้วใครๆก็ใช้เพิ่มการย้อนเป็นแปดวิเนี่ยคือแบบย้อนย้อนไกลมากอ่ะ แล้วเคยเคยย้อนแบบ คือมันเลยห้าวิไปแล้วอ่ะแต่ยังย้อนทันอ่ะเพราะมันตั้งแปดวิไงแล้วก็อีกอันหนึ่ง ของลูกเรือจำได้มีสามตัวเนี่ยแหละ นายอำเภอหมอแล้วก็เจ้าเวลา อ่าแล้วก็ของตัวแฝงอ่ะจะมีอยู่ก็ กิ้งก่าล่องหน
ใครอยู่ที่นั่น
ที่มีอยู่แล้วนะ
ไม่มีใครนะ คุณไม่ได้เห็นอะไรเลย
อ่าเป็นการล่องหนถาวร ประมาณนี้แหละเราไม่ได้อัพ แบ็กแจ็คเนี่ย
โชคชะตาก็เหมือนลูกเต๋า
เกือบจะอัพได้อยู่แล้ว
หลายหน้าและคาดเดาไม่ได้
อันนี้ก็น่าสนใจนะคล้ายๆนายอำเภอก็คือมีโอกาสรอดชีวิตเพิ่มอ่ะ ไออันเนี้ยทายถูกหนึ่งบทบาทแล้วก็ไปทายอีกสอง อ่านอกจากมันจะเสี่ยงแล้วถ้าเราไม่รู้บทบาทอ่ะ skill แบบเนี้ยเราแทบไม่ได้ใช้อ่ะแนะนำอ่ะถ้าจะอัพอันนี้เลย เพราะว่าแบ็กแจ็คอ่ะมันมันก็เก่งอยู่แล้วในการทำให้การคัดบทของลูกเรือยากขึ้นเกมมันยื้อได้ไงแบ็กแจ็คอ่ะเวลามีอ่ะ กิ้งก่ากับแบ็กแจ็คใช่มีแค่นี้แหละ ฝ่ายกลางอ่ะก็ตามที่เรารู้อ่ะ ก็จะมีจอมตะกาศนั่นแหละไอตัวป่วนเนี่ยทักษะ
I must sample this buffet.
epic ไอที่ว่ากลืนกินแผ่นดินอ่ะ <laughs> กินผู้เล่นสามคนอ่ะแล้วจะเหลือสิบห้าวิอันนี้โกงนะแต่ว่า จะเข้าการประชุมก่อนสามคนเพราะว่า อ่าลูกเรือถ้าเล่นเก่งหน่อยอ่ะเขาก็จะกด รีคูลดาว หรือไม่ก็กดเช็คจำนวนคนอ่ะไม่งั้นอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนตอนท้ายเกมเลยที่เราแบบ หาตัวแฝงไม่เจอหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเรารายงานศพอ่ะตายกันหมดยานเหลือแค่ตัวแฝงกับจอมตะกา กันตัวต่อตัวเงี้ย ความสามารถเนี้ยดีอยู่นะมุดท่อได้อ่ะ เพราะไม่เหมือนตัวละครอื่นตัวละครอื่นอ่ะเมื่อมุดท่อ อ่าตัวแฝงหรือว่าจะเป็นนักสะกดจิตอ่ะมุดท่อปุ๊บอ่ะ cooldown อ่ะทุกอันอ่ะมันจะหยุดเลยนะ มันจะไม่นับเพิ่มแต่ตอนจอมตะกะที่เราเห็นนะ ล่าสุดอ่ะเราเรายังไม่ได้อัพความสามารถนี้มา คือเหมือน cooldown มันจะถูกนับไปเรื่อยๆอ่ะ คือขึ้นมากินปุ๊บแล้วลงไปรอ cooldown เงี้ยได้ อ่าแต่ว่าก็นั่นแหละอ่ามีช่างประปาบอกว่า ระเบิดท่อโดนตะกะที่ใช้ skill เนี้ยแหละ ต้องระวังกันด้วยเออรู้ไหม จี เอ็ม อ่ะเขา buff ช่างประปามาแบบไม่บอกไม่มีในการปรับเลยเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้เขียน คือช่างประปา
มีระเบิดมาแก้ไขทุกปัญหา
เนี่ยความสามารถตรงนี้ก็ไม่ได้บอก แต่ว่าเมื่อมุดท่อแล้วอ่ะ คือเราจะเห็นเห็นเหมือนกับนักวางกับดักเลยอ่ะ
มีคนตายเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ก็คือมันจะมีลูกตาอยู่เห็นไหมอยู่ตรงท่อแบบนี้เลย คือเราสามารถระเบิดท่อได้เลยแบบเห็นลูกตา แต่ถ้าตานั้นมีวิศวะก็ใจเย็นก่อนนะ อย่าเพิ่งระเบิด วิศวะตายก่อน
I must sample this buffet.
อีกอันนึงเนี่ย คือไว้ไว้หนึ่งหนึ่งกับตัวแฝงได้อ่ะ อันเนี้ยห้ามทำลายและมุดท่ออ่ะ คือมันกดรัวๆเพื่อเพื่อกินได้ไง จริงไหมล่ะ คือมันอันเนี้ยสูสีแบบเนี้ยสู้สูสีได้ เวลาลูกเรือตายหมดแล้วนะ แต่ก็นั่นแหละ อาจจะไม่ถึงหรอก ไอ้มุดท่อเนี่ย ส่วนคนเขานิยมเล่นกัน เราก็ยังลังเลอยู่ แล้วก็อันนึงอ่ะ ที่ว่าเราเล่นมาเลยล่าสุดอ่ะ
เปลวไฟมันเรียกร้องหาทุกคนแล้ว
นักวางเพลิงเนี่ย เก่งมากเลย คือแบบ อ่า เล่นมาก็คือชนะบ่อยอ่ะ มันจะเป็นการคลิกเดียวอ่ะ เพื่อวางเพลิงทันทีอ่ะหนึ่งคน ทุกทุกการเริ่มเกมหรือว่าจบการประชุมอ่ะ แล้วอันแรกอ่ะ จะเป็นการชี้อ่ะ อันเนี้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยดีอยู่นะ เพราะว่าเมื่อเราวางเพลิงสามคนอ่ะ คนแรกอ่ะก็คลิกเดียว อีกสองคนก็ห้าวิ พอคนที่สี่แล้วอ่ะ เป็นต้นไปอ่ะ เราจะเหลือแค่สี่วินาที แต่ตัวเลขมันจะขึ้นสามวิ แต่จริงๆมันก็คือสี่นั่นแหละ คือมันมันต้องรอไปจากนั้นอีกวิหนึ่งอ่ะ ถึงจะได้ อันนี้จะเป็นบทบาท อ่า อันเก่านะที่ถูกเพิ่มอีทักษะอีปิกอ่ะ
จะมีอะไรสวยไปกว่า
มาตั้งแต่แรกแล้ว ตัวอื่นอ่ะ เราเช็คอยู่ เราเช็คแล้วอ่ะ มันไม่น่ามีแล้วแหละ ก็จะมีสองทักษะใหม่ล่าสุดอ่ะ เป็นนักรบแห่งแสงกับจักรพรรดิแห่งความมืดอ่ะ อันนักรบแห่งแสงเนี่ยโกงจริงเพราะว่า ความสามารถของนักรบแห่งแสงอ่ะ ก็คือ
Of our bonds, it will be passed down,
นั่นแหละ
shining ever brightly.
คือหลังจากลูกเรือตายอ่ะ แล้วจบการประชุม เออใครก็ได้ที่ตายจบการประชุมไปปุ๊บ อ่า ถ้าเรากดตรงแผนที่อ่ะ เราจะเห็น เราจะเห็นเป็นลูกลูกบอลอ่ะ ให้เราไปกดใช้งานอยู่ เรากดปุ๊บ ก็จะขึ้นว่าคนที่ตายบริเวณตรงเนี้ย เป็น เป็นบทอะไร ถ้าเป็นฝ่ายลูกเรือ ทั้งหมดเนี้ย อ่า ยกเว้นไอ้ตัวตัวนี้นะ
พวกเราต้องหาตัวแฝงให้เจอ
ยกเว้นลูกเรือไม่มีความสามารถอ่ะ จะได้ความสามารถมาใช้แบบตรงๆเลย อย่างเช่นในอำเภอเงี้ย ก็คือยิงตัวแฝงได้ ยิงผิดตายเอง เหมือนกันเลย หมอเงี้ยลากไปชุบได้เลย ผู้พิทักษ์ใส่โล่ได้เลย หรือว่าแบบเจ้าเวลาย้อนก็ได้ ไว้แจ็คเงี้ย นาจาเงี้ย หรือว่ากับดักเนี้ยใช้ได้หมดเลย คือเนี้ยมันโกงอยู่ตรงเนี้ยแหละ อ่า ก็นั่นแหละ มันมันโกงอ่ะ คือมันมันไม่เหมือนไอ แวมไพร์อ่ะ ที่ว่า
I'm not picky about food.
มันได้แค่ บางตัว
Any blood types will do.
แบบในอำเภอเงี้ยยังไม่ได้เลยแวมแวมไพร์อ่ะแบบผู้ทำนายเงี้ยมันมันเอามาใช้ไม่ได้อะไอ้ที่ใช้ได้จริงๆก็จะเป็นพวกหมอเอาไว้ลากศพเงี้ยอ่าเจ้าเวลาก็ไม่รู้เอาไว้อาจจะไว้พิสูจน์บทเนี่ยสับไม่ได้อะได้แบบบางตัว นักมายากลเนี้ยใช้ได้นะที่จำได้อะแต่ทั้งหมดอะที่ขโมยมาหรือว่าจอมตะกะเนี้ยอันเนี้ยเนี้ยดีดีสุดละแต่ว่าจอมตะกะเขาคงไม่ถ้าเราไปฆ่าเขาอาจจะทะลักได้นะคนออกมาเต็มเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเคยแล้วที่ว่าฆ่าจอมตะกะแล้วเราได้เขมือบมาแล้วเอามากินต่ออันเนี้ย work อยู่นะแต่ข้อเสียใหญ่ๆก็คือฆ่าไม่ได้ต้นเกมอะ cooldown อะมันนานกว่าตัวอื่นเยอะเลย แวมไพร์อะ
Not picky about food. Any blood types will do.
อ่าก็ นั่นแหละ ก็คือโดยรวมอ่ะคือมันเก่งมากอ่ะก็คือเหมือนเหมือนเล่นทุกตัวในเกมอ่ะมาอยู่ในตัวนี้แล้วอ่ะ
Light is the legacy of our bonds.
แล้วแต่ว่า คนที่ตายบทอะไร
It will be passed down,
อย่างนี้เลย เนี่ยจะเห็นตามภาพเลยก็จะกด
shining ever brightly.
skill แล้วก็เอาความสามารถมาทำนายอะไรเงี้ยก็สามารถดูได้แล้วก็ตัวใหม่อันเนี้ย
I surpass all those who look down on me!
จักรพรรดิแห่งความมืดอ่ะ จะ เป็นการ กด skill วาง skill ไว้เมื่อใครก็ตามมาเก็บอ่ะใครก็ได้นะจะมีเห็นนะความสามารถเพิ่มมาในการฆ่าใครก็ได้แล้วหลังจากใช้ skill การฆ่าปกติของตัวแฝงอะหรือว่าจะเป็นการไอไอลูกบอลลูกบอลฆ่าเนี้ยที่เป็นรูปกรงเล็บอะมันจะ cooldown แค่สามวิเห็นนะต่อเนื่องแค่สามวิเนี่ยเลยสามารถต่อเนื่องสองคนแต่ที่เราจำได้อะมันจะเป็นเฉพาะโหมดเอ่อสุ่มบทบาทแต่ถ้าเป็นเชี่ยวชาญอะเหมือนจะเห็นสิบวินะเราไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนเราเราลองเล่นแล้วอ่าแล้วก็มี trick มาแจกไอไอคนที่ใส่ <laughs> อันนี้อันนี้แจกหมดแล้วกันไอคนที่ใส่โปรไฟล์เนี่ยไอกล่องชื่อเอ่อเตรียมตัวให้พร้อมงานฉลองอันเนี้ยจะเป็นของคนที่มีบทบาทใหม่อ่ะเอ่อสองสองตัวที่จำได้อ่ะสองตัวก็คือจะมีอันนี้แหละถ้าถ้าในเกมอ่ะเลื่อนดูบทบาทอ่ะแล้วเห็นมีตัวแบบจักรพรรดิแห่งความมืดหรือว่าจักรพรรดิแห่งแสงเนี้ยก็คือแบบอยู่โดดเดี่ยวอ่ะคนเดียวในการประชุมอ่ะแบ็คแจ็คไวท์แจ็คก็สนใจจะเดาก็เดาได้นะ
Let me take care of you.
ไวท์แจ็คแบ็คแจ็คเนี้ย
โชคชะตาก็เหมือนลูกเต๋า
เดาได้ แต่ว่าก็นั่นแหละตอนเนี้ยคนที่เขาแบบอยากได้บทใหม่อ่ะก็เยอะอยู่เขาก็เออนั่นแหละเขาก็อาจจะใส่โปรไฟล์มาเหมือนเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้เล่นบทบาทนั้นอ่ะ
ผลโหวตน่าจะเป็น
เพราะว่า นั่นแหละ มันเสี่ยงโดนแบ็กแจ็คเรา เพราะว่าตอนนั้นอะ เราอะเห็นบทเข้ามาปุ๊บ ใช้ปั๊บ แล้วใส่โปรไฟล์อะโดนแบ็กแจ็คเดาตายไปเลย ตาหนึ่ง แต่ตาอื่นก็ ยังได้เล่นอยู่นะ
Light is the legacy of our bonds. It will be passed
ความสามารถก็มีแค่นี้แหละ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
สิ่งนี้สามารถปกป้องคุณได้